เอาละครับ ได้เวลาพร้อมแล้วขบวนจักรยานแล้วนะครับ อ้าวด้านข้าง ไปให้เราด้วยนะครับ ก็จะปิดท้ายขบวนแล้วก็ด้านข้างขบวนด้วยนะครับ โอเคครับไปเป็นคู่สวยครับสวยไปเป็นคู่ครับ
ขอเจอคนดีๆแค่สักคนบนถนนที่มันมีความเหงาโปรดสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได้ โดนใครเป็นเจ้าของ
เพื่อพ่อปั่นเพื่อพ่อครับวันนี้ครับ ไปเลยครับ